สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เราพามาดูเคสของบ้านลูกค้าหลังนี้นะครับผม เอ่อหลังนี้มีปัญหา <coughs> เกี่ยวกับ น้ำนะครับ เกี่ยวกับน้ำเวลาฝนตกลงมาน้ำจะขัง ระหว่างรอบบ้านเลยนะครับผม ไปดูด้านข้างนะครับ เพราะว่าสาเหตุหลักของ ของหลังนี้ก็คือเรา ของลูกค้าไม่มีท่อระบายนะครับไม่มีท่อ ท่อใยหินที่จะระบายน้ำออกจาก ตัวบ้านนะครับรอบบ้านก็ไม่มีนะครับน้ำจะขังเป็นที่เป็นที่นะครับ จะสังเกตได้เห็นแล้วว่าชุดนี้ก็จะเป็นพวกขี้ตะไคร่นะครับที่ที่ที่ขังที่ก่อตัวกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมครับ ทุกอย่างจะเป็นถังซึมนะครับผมก็ ระบบเวลาน้ำจากห้องน้ำหรืออะไรลงถังซึมหมดเลยนะครับไม่มีที่ระบายครับผมอันนี้ เป็นเคสที่ต้องแก้ไขนะครับ นี่เราก็ทำการ ปรับพื้นนะครับผมอันนี้เป็นเป้าที่เราทำไว้แล้วเราจะเทพื้น ให้ ให้ น้ำที่ไหลจากหลังบ้านทั้งหมดนะครับ ลงไปหน้าบ้านนู่นนะครับนี่เราปรับพื้นกันอยู่เราก็จะเทวันอังคารครับผม นี่เป็นเป้าที่เราทำไว้นะครับนี่ครับ เป็นสิบเซนนะครับบางที่ก็สิบห้าเซนนะครับผม นี่ครับ นู่นก็จะชัก slope จากด้านหลังนู่นนะครับจากเนี้ย slope นี่ไป ให้พ้นจาก รางประตูนะครับน้ำจะได้ไหลไปหน้าบ้านว่าไม่มีท่อใยหินที่จะเป็นน้ำทิ้งออกจากหน้าบ้านไปท่อสาธารณะเลยนะครับ แล้วก็บ้านด้านนอกก็ไม่มีท่อสาธารณะนะครับตรงนี้ก็เป็น ท่อน้ำเฉยๆเวลาน้ำลงก็ไหลออกถนน ซึมไปนะครับแต่ความจริงอ่ะต้องมี ท่อสาธารณะที่ไปลงกับคลองนะครับแต่โครงการ พื้นที่ของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับเวลา เราเลือกซื้อบ้านก็ให้เราดูหลักๆก็ ไปดูที่น้ำระบายก่อนนะครับว่าของเราเนี่ยน้ำบ้านของเราระบาย มีที่ระบายไหมมีมีท่อพักน้ำอะไรมีท่อใยหินที่เราจะระบายลงคลองไหมนะครับผมเพราะตัวเนี้ย มันจะมีปัญหาแบบนี้นะครับถ้าปัญหาแบบนี้แก้เราก็มาเสียตังค์ซ้ำซ้อนอีกหลายรอบนะครับผม นี่ก็จะเทหมดทั้งรอบบ้านนะครับอันนี้ก็จะมีการทาสีบ้านใหม่ ครับบ้านสีบ้านเริ่มหลุดลอกนะครับผมตรงนี้ก็แก้ เป็นรอยร้าวใหญ่เลยนะครับเราผ่าแล้วก็จัดการ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะ ทำการ จัดการเรื่องงานพื้นก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่มากน้ำขังลูกค้าจะย้ายเขาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับน้ำ ประตูนี้ช่างเจมก็เป็นคนมาทำนะครับตอนแต่ก่อน เราก็ทำท่อทิ้งไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยเราทำท่อให้น้ำระบายครับแต่ก็ไหลออกไม่ค่อยทัน ออกไม่ทันก็มีปัญหาครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะ slope ด้านนี้มาเลยน้ำแล้วก็ฝั่งนู้นก็ slope จากด้านหลังให้ไหลออกมานอกบ้านเลยครับ แต่ถ้ามีท่อใยหินเราจะมีท่อพักเป็นที่เป็นที่ตรงนั้นเราก็สามารถที่จะให้น้ำลงที่ท่อพักได้เลยแต่นี้หลังนี้ไม่มี นี่ก็จะทำเป็นรางน้ำไปเลยนะครับลูกค้าจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงนู้นและปั๊มน้ำตรงนี้เราก็ทำเป็นรางน้ำชัก slope ให้ลูกค้าไปลงหน้าบ้านเลยครับนี่ก็จบปัญหาเลยแล้วก็ น้ำที่เราซักผ้าก็ไม่ต้องมาเลอะแถวนี้แล้วนะครับนี่ก็ไปนู่นหน้าบ้านออกนอกบ้านเลยครับนี่ก็จะปูกระเบื้อง เทปรับระดับเด็ดก็จะปูกระเบื้องอีกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับว่างานออกมาแล้วจะ ประมาณไหนนะครับผมโอเค นี่นะครับจากต้นคลิปที่ถ่ายไปยังไม่ได้เทนะครับ วันนี้ผ่านมาประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับเทมาประมาณอาทิตย์แล้วนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าหลังเทแล้วเป็นเป็นยังไงนะครับนี่นะครับตอนแรก ที่ผมบอกว่าผมจะทีมงานเราจะชัก slope แต่ด้านในนะครับ นี่เป็นโรงรถ นี่เป็นโรงรถนะครับตัวนี้ก็ อันนี้ช่างเจมส์ก็มามุงหลังคาให้เรียบร้อยนะครับมุงหลังคาเป็นแผ่นใสต่อจากของเดิมครับผมก็ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ slope จากตรงนี้ไปจนถึงหน้าประตูนะครับเนี่ยเราชัก slope แล้วบอกว่าจะมีร่องน้ำใช่ไหมครับนี่ครับเราก็ทำเป็นร่องน้ำเล็กๆให้ลูกค้า ลูกค้าจะตั้ง เครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้นะครับถังน้ำเราก็ย้ายมาจากนู่นถังน้ำปั๊มน้ำนะครับเดินระบบไฟ ย้ายมาจากนู่นทั้งหมดครับนี่ก็น้ำไหล slope ตรงนี้นะครับไหลลงหน้าบ้าน จะเห็นได้ว่าตอนต้นคลิปอ่ะตรงนี้มันจะเป็นสัน ที่รางประตูเราทำมันจะเป็นเหมือนกับหลังเต่านะครับเนี่ยเราก็จะเทนะครับตอนนี้เราเทให้ ให้เสมอรางนิดนึงนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ พอเวลาน้ำฝนตกแรงๆจากข้างบ้านนู่นอ่ะ ก็จะไหล มาลงที่ด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้ก็ดึง slope มาจากนู้นนะครับ เห็นได้ว่าตัวนี้มันจะต่ำนะครับนู่นจะสูงนะครับนู่นจะสูงน้ำจะไหลจากข้างบ้านแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้างบ้าน นี่ครับข้างบ้านฝั่งนู้น slope ลงหลังบ้าน ฝั่งนี้ slope มาทางหน้าบ้านนะครับ ก็เทนะครับตรงนี้ก็ใส่ท่อทองเหลืองให้ลูกค้าเป็นฝาทองเหลืองนะครับขอโทษครับ ฝาทองเหลืองนี่ ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าจะซื้อบ่อดักไขมันมาอีกทีแล้วก็ต่อลงกับท่อนะครับ บอกว่าหลังนี้ไม่มีท่อใยหินที่ลงคลองนะครับก็ต้องใช้เป็นบ่อซึมแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นจุดเดิมที่เป็นถังนะครับเราก็ย้ายไปนู่น นี่ก็เป็นก๊อกชุดหนึ่งเอาไปเช็คน้ำนะครับก๊อกชุดนี้เอาไปเช็คน้ำเวลา น้ำที่ไหลของน้ำประปานะครับว่าไหลแรงไหลอ่อนนะครับเช็คตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นก๊อกที่ถอมาจากปั๊มน้ำ ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับที่เราเทแล้วนะครับผม อาจจะไม่เห็นภาพเยอะชัดเจนวันนี้ของเยอะมาเก็บงาน ทาสีกับงานไฟฟ้านะครับ นี่ หันพื้น เนี่ยก็เทใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับชุดนี้นู่นก็จากนะครับ น้องคนนู้นในนู้นครับ slope มานี้ แล้วก็ไหลไปหน้าบ้านนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับวิธีแก้ไขของบ้านหลังนี้นะครับเคส by เคสไปนะครับนี่ก็กำลังทาสีกำแพงครับสีบ้านเราก็จัดการทาเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ โอเคนะครับ นี่ก็เครื่องซักผ้าปล่อยไปเลยครับออกหน้าบ้าน นะครับโอเคครับผมก็ อ่านี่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 ครับนี่นี่นี่นะครับลงรูนี้นะครับ ลงรูนี้นะครับ อ่า แล้วก็ออกหน้าบ้านแล้วก็ไหลไปแต่ส่วนถ้าฝนตกแรงๆยังไงปุ๊บก็ ตรงนี้ครับ ก็จะล้นตัวรางตัวนี้ออกมา เพราะตอนแรกนี่ตอนนี้เป็นรางเตาสูง ในบ้านเตี้ยครับผม นี่ก็ทำการปรับพื้นให้เรียบร้อยนะครับดูนะครับเห็นไหม นะครับ นะครับเห็นไหม ระดับพื้นก็จะเสมอกันจากนู้นมาหาด้านหน้าเอียงมาด้านหน้านะครับ ก็จะมีเทบางด้างหนาบ้างครับเป็นจุดเป็นจุด ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ นี่อ่าโอเคครับผม นี่ก็การแก้ไขปัญหาน้ำขังตอนฝนตกในบ้านก็ ของหลังนี้ก็จบไปนะครับเดี๋ยวรอตอนฝนตกอีกทีนึงรอเขาเทสอีกนึงว่า จะใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับก็เดี๋ยวคลิป คลิปหน้าเจอกับช่างเจมใหม่นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำงานอีกที่ก่อนนะครับเดี๋ยววิ่งงาน อีกที่หนึ่งก่อนนะครับผมก็ นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเห็นไหมครับสองปีสามปีแล้วครับ เหล็กยังสี ดำเหมือนเดิมครับไม้ระเนงไม้เชื้อราที่ทาไว้ก็ยังเป็นสีเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับเชียงใหม่สนใจติดต่อทีมงานช่างเจมได้นะครับผมโอเค เบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ ลงในท้ายคลิปนะครับครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม